สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เป็นพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 60 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นลำดับที่ 4 ซึ่งประสูติจากเจ้าจอมมารดาเปี่ยม ทรงพระราชสมภพในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันพุธเดือน 10 แรม 2 ค่ำปีจอ จัตวาศกจุลศักราช 1224 ซึ่งตรงกับวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2405 โดยได้รับพระราชทานพระหัตถเลขาตั้งพระนามจากสมเด็จพระบรมราชชนก เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2405 ซึ่งเป็นวันทรงประกอบพระราชพิธีสมโภชเดือนว่า พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พระองค์มีพระเชษฐาและพระคณิษฐาร่วมพระมารดาทั้งสิ้น 6 พระองค์ได้แก่ พระองค์เจ้าอุณากันอนันตนรชัย พระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์ พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี และพระองค์เจ้าสวัสดิโสพล พระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนาทรงได้รับการศึกษาตามแบบกุลสตรีในวังหลวง ทรงได้เล่าเรียนภาษาอังกฤษถึงขั้นอ่านออกและฟังเข้าพระทัย มีพระพี่นางและพระน้องนางที่สนิทสนมเป็นเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันคือ พระองค์เจ้าแขไขดวง พระองค์เจ้านภาพรประภา พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง และพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 6 พรรษา พระบรมราชชนก สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต และพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติขึ้นเป็นรัชกาลที่ 5 ในราชวงศ์จักรี พระฐานันดรศักดิ์ของพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาจึงเปลี่ยนเป็นพระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา เมื่อทรงเจริญพรรษาขึ้น พระองค์ก็มีพระสิริโฉมงดงาม จนมีคำกล่าวว่า หน้าตาคมสันองค์สว่าง พูดจากระจัดกระจ่างองค์สุนันทา พระองค์ทรงเข้ารับราชการเป็นพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 โดยขนาดมีพระชน 16 พรรษา โดยมีพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่ 4 ที่รับราชการเป็นพระภรรยาเจ้าในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับพระองค์ได้แก่ พระองค์เจ้าทักษิณชา พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระองค์เจ้าสุขุมารมรสี และพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี แต่พระองค์เจ้าทักษิณชา มีพระสติวิปลาสมิอาจรับราชการสนองพระเดชพระคุณต่อไป พระภรรยาเจ้าทั้งสี่พระองค์ หลังมีพระเกียรติยศเสมอกันทุกพระองค์ พระเกียรติยศที่จะเพิ่มพูนขึ้นนั้น ขึ้นอยู่กับการมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเป็นสำคัญ หลังจากพระองค์ดำรงตำแหน่งพระอัครมเหสีแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้สร้างพระตำหนักขึ้นในเขตพระราชฐานชั้นในพระบรมมหาราชวัง เพื่อให้เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระอัครมเหสี พระตำหนักใหม่นี้เป็นพระตำหนักขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นตำหนักประธานในเขตพระราชฐานชั้นในเลยทีเดียว โดยเมื่อขึ้นพระตำหนักใหม่แล้ว ชาววังก็ออกพระนามสมเด็จพระอัครมเหสีโดยลำลองว่า สมเด็จพระตำหนักตั้งแต่นั้นมา สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม10พระองค์ เป็นพระราชโอรส4พระองค์ เป็นพระราชธิดา4พระองค์ ตกเสียก่อนเป็นพระองค์2พระองค์ พระองค์ที่1 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี เมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 7 แรม 12 ค่ำปีขาน จุลศักราช 1240 ตรงกับวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 นับเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมาร เป็นตำแหน่งรัชทายาท แทนตำแหน่งพระมหาอุปราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในการนี้สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร ได้ส่งโทรเลขมาอวยพร สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารด้วย เมื่อพระองค์ทรงเจริญพระชนมายุเข้าสู่วัยหนุ่ม มีพระโฉมงดงามเป็นสง่า และพระสติปัญญารอบรู้ ประกอบด้วยการอบรมสั่งสอนจากพระราชบิดาอย่างใกล้ชิด กระนั้นก็ยังทรงเป็นพระราชโอรสที่ซุกซนโลดโผน ห้าวหาญ และแข็งแกร่งอย่างเด็กผู้ชาย พระองค์มีพระหฤทัยผูกพันกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสุธาทิพยรัตน์ สุขุมคติยกัลยาวดี พระภักขินีต่างพระมารดาที่มีพระชันษาแก่กว่าพระองค์เพียง10 เดือน เหตุที่มีพระหฤทัยสนิทเสน่หา สืบเนื่องจากความใกล้ชิด เมื่อครั้งรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระราชชนกด้วยกัน เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ร.ศ. 112 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชกิจอันเป็นความลับของประเทศทรงมิไว้วางพระทัยผู้ใดให้ทำหน้าที่อย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับการนี้โปรดเกล้าให้แต่เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ด้วยความผูกพันดังกล่าวสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงแสดงความในพระทัยออกมาเป็นสักวาที่ทรงนิพนธ์ในโอกาสอย่างใดอย่างหนึ่งโดยมีพระราชชนกประทับอยู่ด้วย ซึ่งเจ้านายและชาววังแอบจำต่อกันมาความว่า ได้ยนพักลัคนาสุดาพี่จะหาไหนไม่มีเสมอสอง เสงี่ยมงามสามสงวนนวลละออ ไฉนน้องไร้คู่อยู่เอกา ถ้าอยู่ได้ก็จะอยู่เป็นคู่ชื่น สำราญลื่นร่วมจิตคณิษฐาจะบนบวงสรวงเทพเทวา ขอให้สมปรารถนาครานี้เอ่ย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศประชวรด้วยพระโรคไข้ลากสากน้อยเสด็จสวรรคตเมื่อวันศุกร์เดือนยี่ขึ้น9ค่ำปีมะแมจุลศักราช 1256 ตรงกับวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 ขนาดมีพระชนมายุ 16 พรรษา 191 วัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและให้ราชการไว้ทุก1 เดือน พระองค์ที่สองสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ประสูติวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2422 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2422 พระชันษา 21 วัน เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ในเขตพระราชฐานชั้นในก็ได้เชิญพระศพออกจากประตูพรหมศรีสวัสดิ์ไปตั้งยังหอธรรมสังเวช พระองค์ที่สามสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภาอดุลยาดิเรกรัตนขัตติยราชกุมารีเป็นพระราชบุตรลำดับที่ 33 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเมื่อเวลา 14:52 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2424 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภา อดุลยาดิเรกรัตนขัตติยราชกุมารี สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2424 ขณะมีพระชนมายุ 3 เดือน 24 วัน แต่สิ้นพระชนม์ด้วยเหตุอันใดนั้นไม่เป็นที่ปรากฏ พระศพถูกบรรจุไว้ในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาภายในสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ตั้งแต่วันสิ้นพระชนม์ พระองค์ที่ 4 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ ประสูติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2425 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 40 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย เสด็จเข้ารับการศึกษาในยุโรป ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช 2440 ขณะมีพระชันษาได้ 15 ปี การเสด็จประพาสยุโรปครั้งนั้น มีพระราชโอรสตามเสด็จ 4 พระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคนธิคำพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกร และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นสันวิสัยนรบดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรม ที่กรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2434 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ ประชวรด้วยโรคพระบิด ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2442 โดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์และคณะแพทย์ได้ประกอบพระโอสถถวาย แต่พระอาการก็มีแต่ทรงกับทรุด ต่อมาพระอาการกลายเป็นตกพระโลหิต จนกระทั่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2442 เวลา 17:25 น.สิริพระชันษา 17 ปี 8 วัน พระองค์ที่ 5 สมเด็จพระราชปิตุฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2424 ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา บรมราชเทวี ในพระบรมมหาราชวัง พระองค์สิ้นพระชนม์ที่วังคันธวาสถนนวิทยุ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 เวลา 23:15 น.ด้วยพระอาการสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการบริพารตลอดผู้ใกล้ชิด นับเป็นพระราชธิดาองค์สุดท้ายของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีที่สิ้นพระชนม์ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษายิกาเจ้า ได้พระราชทานวังคันธวาสให้กับโรงเรียนราชินีบน เพื่อเก็บผลประโยชน์เป็นรายได้บำรุงโรงเรียน ปัจจุบันพื้นที่ของวังคันธวาสได้กลายเป็นที่ตั้งของโรงแรมพาซาเอทินีรอยัลเมริเดียน พระองค์ที่ 6 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ พิมลรัตนวดี เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 57 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษายิกาเจ้า เมื่อเวลา 3:54 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2431 ชาววังออกนามว่าทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเล็ก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ พิมลรัตนวดี ประชวรด้วยโรคพระตับเคลื่อน แม้จะมีแพทย์สมัยใหม่คอยถวายการรักษา แต่พระอาการหาได้ทุเลาลง กระทั่งเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2441 พระองค์มีอาการทรุดหนัก แล้วสิ้นพระชนม์ช่วงยามรุ่งของวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2441 สิริพระชนมพรรษาได้ 9 ปี พระองค์ที่ 7 มหาอมาตย์ตรี พันเอกพิเศษ จอมพลเรือ นายกองเอกเสือป่า สมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระโอรส องค์ที่ 86 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นพระองค์ที่ 7 ในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี เสด็จราชสมภพเมื่อวันศุกร์เดือนยี่ปีเถาะขึ้น3ค่ำ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 ตามปฏิทินเก่า ถ้านับเป็นปฏิทินสากลก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2435 ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้า สว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีภายในพระบรมมหาราชวัง วันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 เวลา 16:45 น.พระองค์เสด็จสวรรคตด้วยโรคพระฝีบิดในพยกนะคือตับ โดยมีโรคแทรกซ้อนคือพระปัปผาสะบวมน้ำและพระหทัยวาย พระชนมายุได้ 37 พรรษา 8 เดือน 23 วัน หลังจากทรงทรมานมานานหยุด 3 เดือนครึ่ง มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพณพระเมรุท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2473 พระองค์ที่ 8 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าหญิง ไม่มีพระนาม ประสูติเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 สิ้นพระชนม์ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงรับอภิบาลโอรสและพระราชธิดาในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เป็นกำพร้าพระมารดาอีก 4 พระองค์คือ พระองค์ที่ 1 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิท เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 52 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่อง พระองค์ที่ 2 พระองค์เจ้าประภาพันธ์พิไลเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพร้อม พระองค์ที่ 3 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร พระราชโอรสองค์ที่ 58 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่อง พระองค์ที่ 4 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวาปีบุษบากร ประสูติเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2434 เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาพร้อม